สมศักดิ์โชว์ใบลาออกรัฐมนตรีหนีพลังประชารัฐซบเพื่อไทยมั่นใจแลนสไลด์ยอมรับรัฐบาลผสมปัญหาเยอะแก้เศรษฐกิจไม่ได้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงท่าทีทางการเมืองที่ร้านกินสนามบินน้ำนนทบุรี ว่าพูดอยู่เสมอนะคะว่าการเมืองคือดินฟ้าอากาศตนเคยอธิบายไปแล้วและในวันนี้ตนขอพูดเรื่องอากาศสิ่งที่น่าสนใจคือต้องการให้สื่อมวลชนเผยแพร่ข้อมูลซึ่งตนให้ความสำคัญกับทีมงานและนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติประการแรกคือนโยบายที่ดินหากนโยบายขัดแย้งไม่ชัดเจนก็จะไม่ส่งผลสำเร็จต่อประเทศชาติและประชาชนได้อีกสิ่งหนึ่งต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการดำเนินการใช้จ่ายงบประมาณเป็นอย่างมากและเศรษฐกิจของประเทศรัฐบาลไม่ได้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหน้าซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐได้สสหนึ่งร้อยสิบแปดคนไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ประชาชนพอใจได้เป็นรัฐบาลผสมมีหลายพรรคการเมืองมีการต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลมีการต่อรองโควต้ารัฐมนตรีทำให้พรรคไม่ได้ดูแลรับผิดชอบกระทรวงหลักดังนั้นไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้เพราะต้องแบ่งกระทรวงให้พรรคอื่นดูแล ดังนั้นจึงมองว่าการที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต้องมองไปที่พรรคที่จะเกิดแลนสไลด์ที่จะช่วยกันประคับประคองสถานการณ์เศรษฐกิจในภาพรวมเพราะทุกวันนี้ จี ดี พี แทบจะต่ำสุดในอาเซียนจำเป็นต้องเลือกพรรคที่จะเกิดแลนสไลด์เดินหน้าเรื่องนี้นั้นคือพรรคเพื่อไทยเราจึงตัดสินใจเข้าร่วมพรรคเพื่อไทยเพื่อขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นความหวังของประชาชนพร้อมโชว์เอกสารสามฉบับค่ะคือหนึ่งหนังสือลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยไม่ขอรักษาการมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและส่งหนังสือให้นายกแล้วเพื่อความสบายใจของตนเองครอบครัวและประชาชนจะได้ไม่ถูกมองว่าเป็นการเอาเปรียบในช่วงการเลือกตั้งค่ะ ฉบับที่สองนะคะก็คือหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐลงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและฉบับที่สามใบสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยซึ่งจะนำไปส่งในวันจันทร์ที่ยี่สิบมีนาคมค่ะ นายสมศักดิ์กล่าวว่าเมื่อวานได้ไปกราบลาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโดยไม่มีปัญหาอะไรและให้พรตามอัตภาพยืนยันว่าไม่มีความแตกแยกหรือไม่พอใจใดๆทั้งสิ้นค่ะพร้อมยอมรับนะคะว่าการทำงานกับพรรคพลังประชารัฐไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นได้จากการที่ตนเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคแต่ไม่ได้รับความร่วมมือในการเข้าร่วมการประชุม ชูวิทย์ยื่นหลักฐานบัญชีทรัพย์สินศักดิ์สยามต่อกกต.พิจารณายุบพรรคภูมิใจไทย นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำหลักฐานเกี่ยวกับการรับบริจาคเงินของพรรคภูมิใจไทยบัญชีทรัพย์สินของนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและเอกสารโอนเงินโอนหุ้นของบริษัทที่พบว่านายศักดิ์สยามเป็นเจ้าของยื่นให้กกต.พิจารณายุบพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากเข้าข่ายความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ห้ามมิให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ก่อนที่นายชูวิทย์จะยื่นหนังสือถึงกกต.ได้มีการเดินรณรงค์กลางตลาดเพื่อชี้แจงเหตุผลที่ตนออกมาเคลื่อนไหววันนี้กับประชาชนที่เดินทางมาภายในศูนย์ราชการว่าขออย่าเลือกพรรคภูมิใจไทยตามเหตุผลที่ตนจะชี้แจงกับสื่อมวลชนในวันนี้ ขณะเดียวกันนะคะนายชูวิทย์ได้มีการนำสบู่และกะละมังมาโชว์การล้างมือเพื่อตอบโต้พรรคภูมิใจไทยว่าตนมือสกปรกรับงานมาจากบุคคลอื่นเพื่อทำลายชื่อเสียงของพรรคพร้อมนำเทปกาวสีดำมาปิดปากเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านายชูวิทย์ถูกปิดปากไม่ให้พูดกรณีที่พรรคภูมิใจไทยให้สสฟ้องกลับตน ทั้งนี้ตนพร้อมที่จะต่อสู้แม้ว่าพรรคภูมิใจไทยเตรียมให้สสทั้ง สี่ร้อย เขตฟ้องดำเนินคดีและจะเริ่มทำลายเสียงพรรคภูมิใจไทยทันทีที่ประกาศยุบสภาส่วนการฟ้องดำเนินคดีกว่า สี่ร้อย คดีเป็นคดีเอกภาพที่สามารถรวมเป็นหนึ่งคดีได้เพราะเป็นความผิดเดียวกันและการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพรรคภูมิใจไทยทั้งเรื่องกัญชาและรถไฟฟ้าถือว่าเป็นนโยบายสาธารณะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชาติได้ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยต่อศาลรัฐธรรมนูญตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และเชื่อว่าการยื่นของพรรคก้าวไกลและการยื่นต่อกกต.ของตนนะคะจะสามารถพิจารณาทันก่อนการเลือกตั้งเนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญ นายชูวิทย์ยังบอกว่าได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่านายอนุทินนัดรับประทานอาหารแห่งหนึ่งย่านถนนบางนาตราดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับนายสันทนะประยูรรัตน์ตนอยากถามว่าการนัดรับประทานอาหารครั้งดังกล่าวมีจุดประสงค์อะไรจะมาทำร้ายตนหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นตนก็ไม่กลัวเพราะตนทำหน้าที่ตามสิทธิ์ของประชาชนในการตรวจสอบพรรคการเมืองค่ะ ทนายสวอุปกิตร้องศาลตรวจสอบเอกสารชี้ข้อมูลบิดเบือนสัปดาห์หน้าเตรียมฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่พันตำรวจโทมานะพงศ์สารวัตรสืบสวนสน.พญาไทได้ยื่นคำร้องเพื่อขอศาลออกหมายจับสวอุปกิตในความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและการฟอกเงิน ล่าสุดนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีทนายความของสวอุปกิตเดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาเพื่อขอให้ศาลอาญาตรวจสอบเอกสารที่พันตำรวจโทมานะพงศ์ยื่นเพื่อให้ศาลเชื่อและออกหมายจับสวอุปกิตซึ่งเอกสารดังกล่าวนั้นเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงและไม่ถูกต้องส่วนศาลจะพิจารณาลงโทษหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลค่ะโดยทนายเรืองศักดิ์กล่าวนะคะว่าหากท่านสวอุปกิตผิดจริงคงหนีไปนานแล้วและคงไม่มายืนแถลงเมื่อเช้านี้แน่นอนสำหรับเอกสารที่บิดเบือนนั้นตรวจพบว่ามีการแปลจากทั้งภาษาอังกฤษและภาษาพม่าซึ่งแปลจากขาวให้เป็นเทาจนประชาชนคิดว่าลูกความตนเป็นคนไม่ดีไปแล้ว ทั้งนี้ทนายเรืองศักดิ์เผยอีกว่าตอนนี้ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆอยู่คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่วนจะยื่นฟ้องใครบ้างนั้นยังไม่ขอตอบค่ะ อัยการฟ้องสี่จำเลยคดีแตงโมแยกเป็นอีกหนึ่งสำนวนนัดตรวจความพร้อมสำนวน ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ ความคืบหน้าคดีนางสาวภัทรธิดาภัทรวีรพงศ์หรือแตงโมนิดาดาราสาวพลัดตกเรือเสียชีวิตหลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้ทางอัยการจังหวัดนนทบุรีแยกคดีออกเป็นสองส่วนนะคะคือในส่วนของผู้ต้องหาที่ให้การรับสารภาพให้รอนัดฟังคำพิพากษากับกลุ่มผู้ต้องหาที่ยังให้การปฏิเสธให้ทางอัยการจังหวัดนนทบุรียื่นฟ้องใหม่ภายในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุภาพรนิปวณิชอัยการจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าทางสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีได้ยื่นฟ้องกลุ่มผู้ต้องหาที่ให้การปฏิเสธทั้งสี่คนไปแล้วคือแซนวิสาพัฒน์จ๊อบนิทัศน์กระติกอิสรินและนายพีมหรือกุนซือเอ็มจำเลยที่ สามถึงหก โดยศาลจังหวัดนนทบุรีรับฟ้องและมีคำสั่งนัดพร้อมทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยเพื่อตรวจความพร้อมสำนวนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจำเลยทั้งสี่คนจะต้องเดินทางมารายงานตัวต่อศาลส่วนป.ตนุพัฒน์และโรเบิร์ตไพบูลย์จำเลยที่หนึ่งและสองในคดีได้ให้การรับสารภาพในชั้นศาลไปแล้วนั้นศาลได้นัดพิจารณาตัดสินคดีในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก ค่ะ นางสาวสุภาพรกล่าวว่าในการยื่นฟ้องกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนในวันนี้ถือเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายในฐานะอัยการจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งใหม่ในตำแหน่งอัยการฝ่ายคดียาเสพติดเก้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีอัยการท่านใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นอัยการจังหวัดนนทบุรีมาทำหน้าที่ดูแลคดีนี้แทนต่อไป นางสาวสุภาพรอัยการกล่าวว่าสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมที่ผ่านมาตนในฐานะอัยการจังหวัดนนทบุรีได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาพิจารณาจากพยานหลักฐานต่างๆที่มีอยู่แม้ว่าตนจะต้องย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ขอให้เชื่อมั่นว่าอัยการทุกคนมีความสามารถกันทุกคนกระบวนการยุติธรรมอย่าไปกังวลอะไรส่วนตนนั้นไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนตนก็ยังทำงานให้กับรัฐรับใช้แผ่นดินเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News